ครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นหนองสระน้ำที่เก็บกักน้ำไว้ใช้สอยดูสิสวยงามทีเดียว ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับ พ่อค้าแม่ขายก็เรียงของ ขายเป็นแนวเป็นแถวเรียบร้อยดีมากเลย ครับก็จะเว้นระยะ ห่างให้รถสามารถสัญจรไปมาได้อย่างสะดวกสบายปลอดภัยไม่มีเกะกะเลย สวยงามทีเดียว การจัดการบริหาร ร้านค้าได้อย่างสวยงามทีเดียว คือสามารถให้ผู้ชมเดินได้ระหว่างกลางได้อย่างสะดวกสบาย แม่ค้าก็จะอยู่ ทั้งสองฟาก ทางนะครับ สวยงามมีทั้งโอ้มีหลากหลายสินค้าทีเดียวเนี่ยพ่อค้าแม่ขายก็จะเตรียมเรียงของขายจำหน่ายตามแนวที่เจ้าหน้าที่เขาวางล็อกไว้ให้อย่าง เรียบร้อยสวยงามทีเดียวนะครับ ดูสิไม่มีเกะกะไม่มี บดบังทาง สัญจรเลยดูสวยงามเป็นทิวเป็นแถวเป็นแนว อ๋อ ดูสวยงามทีเดียว อันนี้เขาต้องแบบมัดอย่างนี้ขายราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
5 บาท
5 บาทเนาะ เป็นไงบ้างขายดีไหมครับปกติทุกวัน
บางบ้านก็ขายดีบางบ้านก็ขายไม่ดี
ครับผม โอ้นี่อุปกรณ์การใช้งานเนาะ มีหลากหลายจริงๆเลยสวยงามทีเดียว วันนี้คงจะคึกคักน่าดูเนาะ พ่อขายมานานหรือยังครับเป็นอาชีพเลยหรือเปล่าครับ
ครับเป็นอาชีพเสริมครับ
อ๋อ คืออย่างนี้สามารถขายได้ตลอดฤดูเทศกาลใช่ไหมครับ
ขายได้ ใน
อ๋อไม่จำเป็นต้องบั้งไฟ ตอนไหนก็ขายได้เนาะ
ไม่ใช่เขาให้ขายเป็นแค่เป็นหมดฤดูกาลก็
อ๋อเหรอเขามีกฎกติกาว่ามีกฎหมายห้ามไหมครับหรือยังไงครับนะ
มี
อ๋อเหรอ คือถ้าระหว่างนี้ก็คือจำหน่ายขายได้เนาะ แต่พอหมดช่วงนี้ไปก็คือเขาให้ยุติการขาย
ก็ยุติ
อ๋อให้พักก่อนว่างั้นเถอะเนาะ สิขออนุญาต
เป็น2 เดือน
อ๋อประมาณ2 เดือนก็คือพฤษภามิถุนา
ครับ
ขายได้เนาะ อืม โอ้โหผมขออนุญาตเด้อพ่อเด้อ สวยจังเลย อ๋ออันนี้อันละ1 บาทเนาะ <laughs> โอ้สวยดีเนาะ เก่งจังเลย อืม โอ้มีหลากหลายนี่อันนี้50 บาทบอกอย่างที่บอก อ๋อบัตรนี่50 บาทเหรอครับ อ๋อบ้านละ50ขอโทษทีโอ้อันนี้บ้านละ50 บาท ตามราคานี่20 10 บาท10 บาทจำหน่ายขายมัน5 โมงเช้าเนาะ นะคุณอาครับอันนี้เสียค่าที่ไหมครับ เหรอเสียให้ใครครับ
เขาก็มีกรรมการเข้ามาเก็บ
อ๋อกรรมการเข้ามาเก็บแพงไหมครับล็อกหนึ่งน่ะ
มันก็ไม่เหมือนกันทุกที่ทุกที่ก็แพงทุกที่ก็
ครับ
100 200
อ๋อแล้วแต่เนาะอย่างนี้คุณอาเสียเท่าไหร่ครับ
ประมาณอย่างทุกก็ไม่เกิน100เลย
อ๋อ100เนาะไม่เกิน100เนาะแต่ตอนนี้เขายังไม่มาเดินเก็บเนาะครับ
ยัง
อ๋อครับผม เขาจัดเป็นหมวดเป็นหมู่ดีดีเนาะครับเนาะ คือจัดกรรมการจัดงานเขาน่ะ เขาทำเป็นแนวเป็นแถวดีไม่ให้เกะกะกันเนาะ โอ้ดีจังเลย อืม แบบเขาวางเป็นหมวดเป็นหมู่แม่ค้าเยอะมากเนาะ เยอะจริงๆเลยครับ เสร็จจากงานนี้ไปไหนต่อครับผม
อาจจะเข้าบัวโคก
เออบัวโคกเดี๋ยวผมก็ไปเหมือนกันนะโอ้สนุกแน่นอนบัวโคกเนาะ
บัวโคกงานใหญ่
เพราะบัวโคกเขาเป็นไม่ใช่บั้งไฟโบราณเนาะ
ครับ
มันเป็นบั้งไฟแบบ
ปล่อยล้าน
บั้งไฟล้านบั้งไฟแสนเขาเนาะไปเด้อพ่อเด้อไปบัวโคกกันโอ้โหก็วันนี้15ก็เว้น2 วัน16 17
15 16
18เขาจุดเนาะ
18
อืม
17เข้าแห่
ครับ
ขบวนแห่
เมื่อวานที่นี่เขาก็แห่อลังการเนาะ
แต่บัวโคกใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าเนาะเพราะงานเขาแบบเขาบั้งไฟล้านเนาะครับ อืม ดีจริงๆเลยนะ แล้วที่นี่สถานที่ร่มรื่นดีเนาะ ต้นหมากต้นไม้มีให้นั่งแบบ อย่างสะดวกสบายเลยเนาะครับ ไม่ต้องกลัวร้อนแต่พ่อค้าจะร้อนหน่อยเนาะแต่คนมาชมไม่ค่อยร้อนเลยน่ะ ก็มีร่มไม้ตลอดเนาะ
หาร่มไม้
อย่างลานจอดรถเขาก็เหมือนกันเนาะเขาเกรดพื้นที่ไว้กว้างขวางมากเลยแล้วก็จอดรถได้เป็นพันพันคันน่ะ โอ้สุดยอดจริงๆ คืนนี้ก็มีหมอลำเนี่ยเนาะ
ครับวันนี้มีอีสานนครศรี
อืม อืม โอ้ยดีจริงๆเลยดูแม่ค้าเขาขายของกันมีส้มขายอาหารเขาขายดีเนาะครับเนาะ พ่อค้าเยอะ ก็พอขายได้เนาะพ่อเนาะเรียกอะไรครับผม
หาง
อันนี้เป็นหญ้าหรือเป็นต้นไม้ครับ
เป็นไอ้เขาทำไม้กวาด
อ๋อที่เขาทำไม้กวาดไอ้ที่เขาขายไอ้ไม้กวาดกวาดบ้านเราเนาะ
ครับ
ไปเอามาจากไหนครับผม
ซื้อมาจากนี่ยโส
โอ้ยโสธร แหล่งบ้านเราไม่มีจำหน่ายขายไหมไม่มีเนาะ บางเขตก็ไม่มีเนาะครับเนาะ
ก็ไม่มี
ครับ อ๋อ
โอ้ เรียน
เออมาคุยกับน้าคุณอาเขาทำไอ้นี่น่ะ อันนี้ทำก็มัดไว้ตลอดเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
อืม ไอ้หญ้าพวกนี้มันต้องมีเฉพาะเขตพื้นที่เนาะครับ
เขตพื้นที่เขามี
อ๋อ
เขตนี้ไม่มี
แพงไหมครับกำหนึ่ง
เขาขายเป็นกิโล
เป็นกิโลเนาะกิโลเท่าไหร่ครับ
20 บาท
โล20 บาทอ๋อเห็นรถกำลังเข้ามา ก็ว่างขวาง รถแม่ค้าพ่อขายมั้งหรือเปล่า <laughs> ไม่ต้องตัดออก อ๋อนี่เสร็จแล้วอันนี้คือว่าเสร็จ อันนี้คุณอาอัดเองเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ใช้เวลาอัดนานไหมครับ
ก็นานมัน
เหรอ
บ้างก็มันก็ไม่นาน
ครับ รถถอยมาแล้ว มอไซค์อย่าเพิ่งไป เดี๋ยวก่อน โอเค เรียบร้อย รถ สารวนสารเว ดีเหมือนกันเนาะครับเนาะ แต่คนขายเยอะมากเลยเนาะ
ขายเยอะมาก
เยอะมากเลยเหมือนนู่นก็มีบูธหนึ่งตรงนู้นนะครับ มันก็ คือพอไม่ขายเยอะการขายมันก็ได้อาจจะไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่
ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่
ครับผม อากาศคงจะไม่ร้อนเรามั้งไม่แน่ใจอาจจะร้อนก็ได้ตอนสายๆเนาะ ขอบคุณนะพ่อเด้อ ดูสิท่านผู้ชม นี่ไง ที่เขาอัน ที่ผลิต อันนี้อะไรอานี่อะไรครับเนี่ยขอโทษนะครับเนี่ย
อันนี้ครับซื้อไปทำเอง
อ๋อซื้อทำเองเหรอ สามารถซื้อทำเองได้ด้วยนะโอเควางที่เดิมครับผม ดีจังเลย เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน่อยเด้อ ผู้ชมเดี๋ยวขอพัก กันแล้วกันนะครับเนาะ บรรยากาศคึกคักมากเลย นู่นไหมครับพ่อขายไปยันนู่นเลยรอบตลิ่งสระ เดี๋ยวก็รอเวลาทำการ จุดทำการเปิดงานของเจ้าหน้าที่เขานะครับ นะบรรยากาศรอบนอกคึกคักมากเลยสุดยอดจริงๆอลังการแน่นอนวันนี้นะครับ งานบั้งไฟที่ตำบลหนองบัวบาน อำเภอรัตนบุรีนะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าก็จะได้เห็น บรรยากาศการจุดบั้งไฟสู่ท้องฟ้า กันอย่างแน่นอนตอนนี้ ต่างแผนกกำลังตระเตรียมสถานที่ ให้พร้อมสับแล้วก็ เดี๋ยวได้เวลาก็จะทำการจุด ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เจ้าหน้าที่แต่ละแผนกกำลังตระเตรียม ให้ความพร้อมนะครับโอเคผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษนะครับสวัสดีครับ นะ ขึ้นไปแล้วนะ <laughs> ขึ้นไปแล้วบั้งไฟเล็ก